ค่ะ figure ต่อไปนะคะครูเจี๊ยบจะมาเต้นเป็นฝ่ายของผู้หญิงให้ดูก่อนนะคะ เรียกว่านิวยอร์กเราจะทำนิวยอร์กทั้งหมด สอง ครั้ง แล้วเราจะตบจบด้วย Spot Turn to right และ Spot Turn to left นะคะโอเคทีนี้นิวยอร์กเราทำยังไง นิวยอร์กเนี่ยค่ะ เราจะมีการ turn ค่ะ turn หนึ่ง quarter นะคะ หรือว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ของวงกลม หันไปทางด้านข้าง ถ้าเป็นฝั่งที่มีข้างฝา เราจะเรียกว่าหัน to wall facing ก็คือด้านหน้า to wall แล้วเราจะทำครั้งที่สองหันหน้ากลับมา หันมาเจอกลางฟลอร์หรือว่าในฟลอร์เราจะเรียกว่า center facing to center นะคะ ทีนี้ทำยังไง เวลาที่เราจะหันไปหันหน้าเข้าข้างฝา ขาที่เราสตาร์ทยืนอยู่ตอนนี้เรา preparing ด้วยขาซ้าย เราจะใช้ standing leg จากขาซ้ายของเราตรงนี้ค่ะทำ swivel turn ก่อน swivel ก็คือการใช้ foot turn และเอาขาที่มาพอยตรงนี้ค่ะ เอามารวมรวบเท้า ให้เรียบร้อย อย่างนี้เราเรียกว่า swivel นะคะ แล้วหรือว่าเราเรียกว่า foot turn ก็ได้ forward ขึ้นไปคือเดินหน้า แล้วน้ำหนักลงที่สะโพกแค่ครึ่งเดียว แล้วถอยหลังกลับมายืนที่ขาเดิม เราจะนับขึ้นหน้าคือ สอง ถอยหลังโยกกลับมาตำแหน่งเดิมที่ in place เราเรียก สาม แล้วเราจะใช้สะโพกนะคะของข้างขวาเนี่ยค่ะ บิดเพิ่มนิดนึงเพื่อที่จะได้เอาขาขวาของเราย้ายกลับมาซ้าย step หรือว่าแยกข้าง จบแล้วค่ะ นับ สี่ หนึ่ง เราทำรอบที่สองนะคะ เราจะหันหน้าเราหรือหัน facing ของเราไปที่กลางฟอร์เราเรียกว่า facing to center ใช้ swivel turn และก้าวขาซ้าย forward shake สอง แล้วกลับมาถอย สาม หมุนสะโพก prepare to แยกข้างกลับมาที่ตำแหน่งเดิม สี่ หนึ่ง เราทำแค่สองครั้งจบแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะทำ spot turn ค่ะ เวลาที่เราจะหมุน spot turn เราก็จะต้องทำ swivel ก่อนเหมือนกัน และเดินหน้า สอง แล้วใช้ foot turn แล้ว move กลับมาที่ขาซ้าย in place สาม swivel และแยกข้าง สี่ หนึ่ง นะคะ ทีนี้อาจจะมีคำถามนิดนึงว่า เอ๊ะ เท้ามันก็ turn เหมือนกัน มันจะมีความต่างที่เรียกนิดนึงก็คือ forward turn กับ swivel นะคะ ถ้าเราใช้ forward นะคะ forward turn เวลาที่เราใช้ forward turn เราจะไม่ต้องใช้เท้าเข้ามารวบหรือเข้ามาชิด เราจะใช้เท้า point ไว้อยู่ที่ตำแหน่งเดิมแล้วโยกกลับ แต่ถ้าเราทำ swivel ใช่ไหมคะ เราจะใช้วิธีการหมุนแบบรวบเท้าเข้าหากัน แล้ววิธีการหมุนจะเป็นการหมุนแบบลักษณะคือสะบัดสะโพกหรือ twist สะโพก มันจะมีความเร็วนะคะ แล้วค่อย move ขึ้นไปเป็น shake หรือเพิ่มเป็น forward turn กลับขึ้นมายืนขาซ้าย แล้ว swivel เก็บเท้าเห็นไหมคะ แล้วค่อยออกมาแยกข้าง สี่ หนึ่ง ทีนี้เราจะ spot turn ไปทางข้างขวาบ้างนะคะ ขวามือของครูนะคะ ใช้ใช้ขานะคะทำ swivel turn ก่อน รวบ เดินขึ้นหน้า แล้ว forward turn กลับมายืนที่ขาขวา แล้วใช้ขาขวาทำ swivel กลับ แล้วแยกข้าง เดี๋ยวครูทำให้ดูอีกครั้งนะคะ แล้วครูจะนับให้ฟังด้วยนะคะ เวลาที่เราทำ swivel เรานับ and forward two and forward three and side step four one จบแล้วค่ะนะคะ ทีนี้ครูจะหันหลังให้ดูบ้างนะคะ เมื่อกี้หันหน้า โอเคค่ะ เราจะหันนะคะ ฝั่งนี้ก่อนนะคะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นฝั่งของ center facing to center แล้วก็ facing to wall นะคะ เริ่มจากยืนขาซ้าย เราจะใช้ swivel ขาซ้ายนับ and forward two and three and four one swivel and two and three and four one แล้วต่อด้วย spot turn and two and three and four one and two and three and four one.
สเต็ปถัดมาของผู้ชายครับ เราก็จะเต้นเหมือนผู้หญิงเลยครับ ก็คือนิวยอร์กสองครั้ง และหลังจากนั้นเราก็จะทำ spot turn สองครั้ง เช่นเดียวกันนะครับ ทุกอย่างเราทำตรงข้ามกับผู้หญิงหมดนะครับ เราเริ่มที่นิวยอร์กครั้งแรกก่อนนะครับ ยืนเท้าขวาครับ หลังจากนั้นเป็น swivel action และ forward เท้าซ้ายขึ้นหน้าครับ two อันนี้นับ two นะครับ and three หันมาเจอคู่เต้นครับ and four one อีกข้างหนึ่งนะครับ and two and three กลับมาเจอคู่เต้นครับ อันนี้นับ and และแยกข้าง four one หลังจากนั้นเราทำ spot turn สองครั้งเช่นเดียวกันนะครับ and อ่าเตรียมตัวก่อนนะครับ เก้าครับ two and three And four one อีกข้างหนึ่งนะครับ and two and three and เจอคู่เต้นนะครับ four one สเต็ปของผู้ชายมีประมาณนี้ครับ ถัดมาผมจะเต้นจากข้างหลังให้ดูนะครับ ผู้ชายครับยืนเท้าขวาเหมือนเดิมครับทำนิวยอร์กครับ and two and three and four one and two and three and four one หลังจากนั้น spot turn สองครั้งครับ
And
and two and three and four ครั้งสุดท้ายของ spot turn ครับ and two and three and four one กลับมาเจอคู่เต้นของเราครับ
เดี๋ยวเราจะลองเต้นคู่นะคะ ให้ นักเรียนได้เดินตามสักนิดหนึ่งนะคะ เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวครูเจี๊ยบจะยืนหันหลังให้กล้องก่อน แล้วเดี๋ยวรอบที่สองจะให้ครูติ๊กยืนหันหลังให้กล้องดีไหมคะ โอเค แบบนี้นะคะ ลองเดินตามก่อนนะคะ เรายืน preparing โอเค swivel สำหรับผู้หญิงขาซ้ายก่อน and two and three swivel กับ and four one and two and three and four one spot turn to right and spot turn to left นะคะ swivel ก่อนทั้งคู่ and two ปล่อยมือคู่ and three แล้วหันกลับมา and four one นะคะ swivel and ปล่อยมือคู่ two and three and four one ทีนี้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เพื่อความสวยงามและความชำนาญ ถ้าเราทำซ้ำๆบ่อยๆ มันจะเกิดความคล่องตัวนะคะ เราจะคุมเรื่องของ direction หรือว่าทิศทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำ swivel เราจะหันแค่หนึ่ง quarter นะคะ ส่วนหันรอบที่สองเราจะหันวงกว้างหน่อย เราจะหัน half turn แล้วก็จบที่หันสุดท้ายคือหนึ่ง quarter สัง สัง สังเกตดูนะคะ หมุนครั้งแรกจะเล็ก ครั้งที่สองจะกว้าง แล้วครั้งสุดท้ายก็จะเล็กเท่ากับครั้งแรก แล้วถ้าเกิดเราหมุนแบบนี้นะคะ แล้วกำหนดทิศทางที่แน่นอน ภาพออกมาเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยแน่นอนค่ะ ลองดูอีกสักครั้งตอน spot turn นะคะ โอเค หนึ่ง quarter half turn หนึ่ง quarter แล้วจบด้วย side step basic อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ หนึ่ง quarter แล้ว half turn แล้วหนึ่ง quarter แล้ว side step โอเคค่ะ ทีนี้จะให้ครูติ๊กยืนหันหลังให้ดูบ้างนะคะ นิวยอร์กนะคะ Preparing hip ข้างขวา one แล้ว turn and swivel walk two back walk three swivel กลับ and four one and two and three and four one spot turn quarter turn and two half turn and three quarter turn and four one quarter turn and two half turn three and quarter four one โอเค.